ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง หัวใจเต้นแรง คุณมีงานรอทำหลายอย่าง แต่ในหัวเต็มไปด้วยความกังวล คุณกังวลว่าต้องเลือกอะไรดี กังวลว่าจะทำไม่สำเร็จ กังวลว่าใครจะคิดอย่างไรกับคุณ กังวลว่าถ้าล้มเหลวคุณจะเสียหน้า กังวลว่าคนอื่นเก่งกว่าคุณ จนคุณรู้สึกเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนหลังตลอดวัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือเริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ โดยบาบะเคสุเกะ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ และอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลหลายครั้งเราใช้ชีวิตเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในเขาวงกตเต็มไปด้วยความคิดที่ยุ่งเหยิง จนบางครั้งเราลืมไปว่า แค่เปลี่ยนมุมคิด ชีวิตก็สามารถเบาสบายขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง หัวใจเต้นแรง คุณมีงานรอทำหลายอย่าง แต่ในหัวเต็มไปด้วยความกังวล คุณกังวลว่าต้องเลือกอะไรดี กังวลว่าจะทำไม่สำเร็จ กังวลว่าใครจะคิดอย่างไรกับคุณ กังวลว่าถ้าล้มเหลวคุณจะเสียหน้า กังวลว่าคนอื่นเก่งกว่าคุณ จนคุณรู้สึกเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนหลังตลอดวัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ พวกเรามักเป็นมนุษย์คิดเยอะ ชอบวิเคราะห์ทุกอย่างจนลืมไปว่า ความคิดที่ฟุ้งซ่านเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตหนักเกินความจริง แต่ข่าวดีคือทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้แค่ปรับมุมคิด และมีวิธีการจัดการกับความคิดที่ยุ่งเหยิง หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวม 50 คำแนะนำดีๆ ที่จะช่วยให้คุณจัดการกับความฟุ้งซ่าน ไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องอนาคต เรื่องงาน หรือเรื่องความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้สามารถถูกปัดกวาดออกไปเหมือนฝุ่นบนโต๊ะ เมื่อคุณเริ่มใช้คำแนะนำเหล่านี้ คุณจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เกิดขึ้นในทุกวัน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีตัวเลือกมากมาย แต่ตัดสินใจไม่ได้สักที แทนที่จะจมอยู่กับการคิดซ้ำไปซ้ำมา ลองแบ่งตัวเลือกเป็นกลุ่มเล็ก ๆ เลือกหนึ่งสิ่งจากแต่ละกลุ่มแล้วลองทำสักครั้ง การตัดสินใจทำให้ชีวิตคุณไม่ติดอยู่ในวงจรของความลังเล และเมื่อคุณเริ่มทำบ่อยๆ คุณจะพบว่าความกลัวการตัดสินใจค่อยๆ ลดลง อีกตัวอย่างคือ การชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราอาจเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ และรู้สึกท้อแท้ แต่จริงๆ แล้วแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตแตกต่างกัน การเปรียบเทียบเป็นเพียงภาพลวงตา หากคุณเปลี่ยนมุมคิดว่าตัวเองกำลังเดินตามจังหวะของตัวเอง ความอิจฉาและความกังวลจะค่อยๆ ลดลง และคุณจะเริ่มสนุกกับการเติบโตของตัวเอง บางครั้งเรามัวแต่กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือเอาแต่นึกถึงเรื่องในอดีต สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตยากขึ้น คุณไม่สามารถย้อนเวลาเพื่อแก้ไขอดีต และไม่สามารถคาดเดาอนาคตอย่างสมบูรณ์ได้ แต่คุณสามารถควบคุมปัจจุบันได้ การฝึกใจให้โฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ คือการปลดปล่อยตัวเองจากความฟุ้งซ่าน นอกจากนี้หนังสือยังให้คำแนะนำเรื่องการจัดการกับคำพูดของคนอื่น หลายคนเก็บเอาคำวิจารณ์หรือคำพูดติดลบมาคิดวนไปวนมา ทั้งที่บางครั้งอีกฝ่ายไม่ได้ใส่ใจอย่างจริงจัง การปรับมุมคิดที่นี่คือการเลือกที่จะสนใจเฉพาะคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ และปล่อยสิ่งที่ไม่สำคัญให้ลอยไปเหมือนเมฆในท้องฟ้า คุณอาจสงสัยว่าวิธีการเหล่านี้ส่งผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยได้อย่างไร ในแง่จิตวิทยา ความคิดที่ยุ่งเหยิงทำให้สมองใช้พลังงานมากเกินไป และทำให้คุณตัดสินใจไม่ดี การจัดการความคิดทำให้คุณมีสมาธิและโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ เช่น การทำงาน การเรียนรู้ และการลงทุน พลังงานที่เคยใช้ไปกับความกังวลจะถูกใช้สร้างผลลัพธ์จริงแทน ลองคิดในเชิงเปรียบเทียบ เหมือนคุณมีโต๊ะเต็มไปด้วยสิ่งของรกๆ ทุกครั้งที่นั่งทำงาน คุณต้องคอยเลื่อนสิ่งของไปมาเพื่อให้พอมีที่วางมือ การจัดระเบียบความคิดก็เหมือนการปัดกวาดโต๊ะทำให้พื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น คุณทำงานได้เร็วขึ้น และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น หนังสือยังเน้นเรื่องการฝึกคิดเป็นนิสัย ทุกวันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ลองเขียนความคิดที่กวนใจลงกระดาษแล้วตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับมัน เมื่อเวลาผ่านไปการฝึกรำนี้จะสะสมพลัง และทำให้คุณจัดการความคิดได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์ในระยะยาวคือ คุณเริ่มมองโลกอย่างชัดเจน ลดความกังวล และมีชีวิตที่เบาสบายอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวอย่างเชิงตัดตอน เช่น คุณกำลังนั่งคิดว่าจะตอบอีเมลสำคัญอย่างไร หรือจะรับงานโปรเจกต์ใหม่หรือไม่ การฝึกปรับมุมคิด อาจเริ่มจากการถามตัวเองว่า สิ่งนี้สำคัญต่อเป้าหมายของฉันหรือไม่ ถ้าใช่ ให้โฟกัสทำ ถ้าไม่ใช่ ให้ปล่อยวาง คุณอาจไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนมากในวันเดียว แต่เมื่อรวมผลลัพธ์จากหลายวัน หลายสัปดาห์ จะเห็นชัดว่าชีวิตของคุณเริ่มเรียบง่ายขึ้น และมีพลังมากขึ้น สุดท้ายผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองวันนี้ว่า คุณพร้อมที่จะปัดกวาดความคิดที่ยุ่งเหยิงในหัว แล้วมองโลกด้วยมุมมองใหม่หรือยัง นี่ไม่ใช่แค่เทคนิคการคิด แต่เป็นแนวทางที่จะทำให้ชีวิตคุณเบาสบายขึ้น มีสมาธิ และเต็มไปด้วยความชัดเจน
หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการคิดเยอะเป็นสิ่งที่ดี การคิดวิเคราะห์ทุกอย่าง ลังเลในทุกการตัดสินใจ เป็นสิ่งที่จะทำให้เราไม่พลาด หรือทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด แต่ความจริงแล้ว การคิดเยอะไม่ได้หมายถึงความสำเร็จเสมอไป การคิดมากเกินไปอาจทำให้คุณเหนื่อยล้า จมอยู่กับความกังวล และพลาดโอกาสดีๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ ไม่ใช่การปล่อยตัวปล่อยใจให้ชีวิตล่องลอยไปตามอารมณ์ หรือไม่สนใจการตัดสินใจใด ๆ แต่อย่างใด มันคือการเรียนรู้ที่จะตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป และโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ความคิดที่ไม่จำเป็นคือภาระที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว คนส่วนใหญ่จึงใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่มีผลต่อชีวิตจริง ๆ เช่น กังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือคิดมากกับคำพูดของคนรอบข้าง ตัวอย่างเช่น บิล เกตส์ในช่วงที่ก่อตั้ง Microsoft เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะโชค หรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เพราะเขามีวินัยและแนวคิดที่ชัดเจน เขาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญต่อการสร้างบริษัทและผลิตภัณฑ์ ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งเล็กๆ ที่ไม่สำคัญ การคิดเยอะจนเกินไป อาจทำให้คุณเหมือนนักวิ่งที่พยายามมองทุกสิ่งรอบตัวจนล้มเสียเอง การคิดเยอะไม่ได้ช่วยให้เราฉลาดกว่าใครเสมอไป มันเพียงทำให้สมองของเราเหนื่อยล้า และพลังงานชีวิตลดลง การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความฟุ้งซ่าน และตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ คือกุญแจสำคัญ ตัวอย่างของอีลอน มัสก์เขาสามารถสร้างและขยายธุรกิจหลายพันล้านได้ เพราะเขารู้ว่าจะให้เวลาและสมาธิอยู่กับโครงการที่สำคัญจริง ๆ แทนที่จะเสียเวลาไปกับการคิดเรื่องเล็กๆ ซึ่งหลายคนมักหลงคิดว่าสำคัญ อีกสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดคือ การคิดมากจะช่วยป้องกันความผิดพลาด แต่จริงๆ แล้วการคิดมากเกินไปทำให้เกิดความล่าช้าและการลังเล คนที่คิดน้อยแต่ลงมือทำอย่างชาญฉลาด มักได้ผลลัพธ์ดีกว่าคนที่คิดมากแต่ไม่ลงมือทำ ตัวอย่างเช่น นักลงทุนหลายคนที่ช้าจนพลาดโอกาสสำคัญ เพราะมัวแต่กังวลว่าตลาดจะขึ้นหรือลง เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ คือการฝึกให้คุณรู้จักกรอความคิด เหมือนการตักน้ำในแม่น้ำ คุณไม่ต้องเอาทุกหยดน้ำมาใส่ถัง แต่เลือกหยดที่สะอาดและมีประโยชน์ที่สุด นี่คือวิธีที่จะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ และไม่จมอยู่กับความฟุ้งซ่าน อีกตัวอย่างที่น่าสนใจคือโอปราห์วินฟรี เธอไม่ได้เริ่มต้นชีวิตด้วยความสะดวกสบาย แต่เธอมีแนวคิดที่ชัดเจนว่าอะไรสำคัญต่อเป้าหมายของเธอ และไม่ปล่อยให้ความคิดลบ หรือความวิตกกังวลของผู้อื่นมาทำให้เธอช้าลง การคิดเยอะอาจทำให้คนส่วนใหญ่พลาดการเริ่มต้น แต่อย่างเธอกลับใช้ความคิดในทางสร้างสรรค์ และโฟกัสต่อสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ การเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะยังช่วยให้คุณมีสมาธิและพลังในการตัดสินใจ เมื่อคุณไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ไม่สำคัญ สมองจะมีพื้นที่สำหรับการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง การคิดมากทำให้เราพลาดโอกาส เพราะมัวแต่ลังเล แต่เมื่อคุณลดความคิดฟุ้งซ่าน คุณสามารถลงมือทำทันที และเรียนรู้จากผลลัพธ์จริง ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังวางแผนลงทุนในหุ้น แทนที่จะคิดมากว่าตลาดจะขึ้นหรือลงทุกวัน ลองเลือกหุ้นที่คุณศึกษาแล้วมั่นใจ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คุณจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่าการตัดสินใจที่รวดเร็วและมั่นใจ ให้ผลลัพธ์ดีกว่าการคิดมากเกินไปและชักช้า สุดท้าย การเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ ไม่ได้หมายถึงการไม่คิดอะไรเลย แต่เป็นการเลือกคิดสิ่งที่สำคัญ และปล่อยสิ่งที่ไม่สำคัญไป นี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความเครียด และทำให้คุณสามารถมุ่งไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง สุดท้าย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุด หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆเล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเอง สำหรับคลิปนี้ ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ